พี่ครับพี่ครับ GeForce NOW คืออะไรอ่ะ
บริการ Cloud Gaming จาก NVIDIA ครับ มีให้บริการแล้วทั่วโลก และตอนนี้ได้มาถึงประเทศไทยแล้ว เรามีเซิร์ฟเวอร์ของเราแล้วนะครับ
โอ้พี่แล้ว GeForce NOW เนี่ยเหมาะกับผมหรือเปล่าครับเหมาะกับใครบ้างอะครับพี่
เล่นได้ทุกคนครับ เพราะว่า GeForce NOW ของเรามีเกมหลากหลายกว่า สองพัน เกม เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ขอแค่คุณมีคอมเครื่องหนึ่งหรือมือถือนะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตแรงๆ ทีนี้ไม่ว่าจะอยู่บนภูเขากลางแม่น้ำอวกาศ หรือบนเครื่องบิน ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตแรงๆ คุณก็เล่นได้แล้วนะครับ
แล้ว bro.game เป็นใครอะพี่ เกี่ยวอะไรกับ GeForce NOW เกี่ยวอะไรกับ NVIDIA ครับ
เราคือส่วนหนึ่งของ GeForce NOW Alliance นะครับ เราเป็น partner กับ NVIDIA ของอาประเทศไทยนะครับ ก็เป็นผู้ให้บริการ GeForce NOW ใน region นี้นะครับ
พี่ครับ ถ้าผมจะเล่น GeForce NOW ต้องมีอะไรบ้างครับ
ไม่ต้องใช้คอมแพงๆครับ ใช้มือถืออุปกรณ์ที่มีอยู่อย่างคอมพิวเตอร์เครื่อง Mac อะไรก็ได้ และที่สำคัญนะครับ ต้องจ่ายเงินพวกเรา เพราะฉะนั้นต้องมีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ ใช้บัตรแม่ได้นะ ใช้บัตรพ่อก็ได้แต่ขอเขาก่อนนะ
สเปคและแพ็กเกจ GeForce NOW มีอะไรได้อะไรบ้างอะ
เรามีหลากหลายแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับ หลักๆมี สาม ระดับ Lite Performance และ Ultimate Lite คุณจะได้เล่น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หกสิบ เฟรม Performance คุณจะได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ เฟรมเช่นกันนะครับ และ Ultimate จึงสุดแรงสุด อันนี้ได้ถึง สองร้อยสี่สิบ เฟรม per sec และ โฟร์ เค นะครับ แต่มันพอไม่พร้อมกันนะ เน้นคำว่าสูงสุดนะครับ ไปดูที่เว็บเราต่อได้เลย
พี่แล้วผมต้องเป็นเจ้าของเกมที่จะเล่นหรือเปล่าครับ
ก็ต้องซื้อเกมมาเล่นนะครับ อ่า บน Steam Epic Store นะครับ ก็คือถือเกมมาเล่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามีสนับสนุนเกมฟรีนะครับ อย่าง Genshin Impact Honkai Star Rail และที่พิเศษที่สุดเราสนับสนุน Ubisoft Connect และ พี ซี Game Pass นะครับ อ่า เล่นเป็นบุฟเฟ่ได้เลย จัดไป
พี่ครับพี่ครับ ชั่วโมงการเล่นคืออะไรครับ
มันมี สอง ชั่วโมงนะครับ มี สอง แบบคือชั่วโมงสุดสเปค คืออ่าโควต้าการเล่นเต็มสเปคต่อเดือนของคุณนะครับ สี่สิบ หรือ หนึ่งร้อย ชั่วโมงขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่คุณใช้ เมื่อใช้หมดแล้วคุณจะได้เครื่อง basic นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เติมได้นะ อ่าและชั่วโมงแบบที่ สอง คือชั่วโมงการเล่นต่อครั้ง เล่นหมดปุ๊บ อ่า มันจะมี สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมง แปด ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ เล่นหมดปุ๊บ ระบบจะเตะคุณออกนะครับ ไปต่อคิวเข้ามาเล่นใหม่ เปิดเครื่องเล่นใหม่ จะได้แบ่งๆกันเล่นนะครับ
พี่พี่ถ้าชั่วโมงหมดแล้วผมจะทำไงได้บ้างอะ
ถามซ้ำนี่ อ่า จ่ายเพิ่มได้นะครับ หรือจะเล่น basic rate ก็ได้ อันเนี้ยแล้วแต่คุณ เพราะว่าพอรอบบิลใหม่มาชั่วโมงมันก็จะเติมมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเข้าไปที่ dashboard แล้วก็ซื้อชั่วโมงเพิ่มได้ แต่ตอนนี้จะมี ห้า สิบ สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่ใช้ครับผม
GeForce NOW ทำงานยังไง คือการเช่าคอมเล่นใช่ไหม
ใช่แล้ว ประมวลผลบนเซิร์ฟเวอร์ของเรา stream ลงเครื่องของคุณ ไม่ต้องจ่ายค่าไฟนะครับ
ผู้ให้บริการคืออะไรอะคะ ทำไมต้องสมัครแยกกันด้วยอะ สมัครของ NVIDIA ไม่ได้เหรอ
NVIDIA ก็เป็นผู้ให้บริการรายหนึ่ง และในภูมิภาคต่างๆ ก็จะมีผู้ให้บริการที่เป็น partner แยกกันไปครับ เซิร์ฟเวอร์ของใครจ่ายคนนั้นครับ
พี่พี่แล้วมันต่อกับอุปกรณ์ไหนได้บ้างอะ
ใช้ได้ทั้งเมาส์ คีย์บอร์ด จอยสติ๊ก ทัชสกรีน gamepad ทั้งหลายแหละ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่คุณใช้ในการเล่น แล้วก็ขึ้นอยู่กับเกมด้วยว่าสนับสนุนไหมนะครับ
พี่พี่เราเล่น GeForce Now ผ่านเว็บกับผ่านแอปมันต่างกันไงพี่
เอ่อเข้าผ่านเบราว์เซอร์เนี่ยสะดวกนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าเข้าผ่านแอปเนี่ยเขาปรับแต่งมาแล้วเรียบร้อย
แล้วถ้าหนูอยากลง mod อะคะทำได้ปะ
ตอนนี้ยังไม่ได้สนับสนุน mod Official แค่เกมเดียว แต่เดี๋ยวจะมีเพิ่มนะ
พี่พี่ถ้าผมเล่นไปแล้วผมมีคำถามเนี่ยผมถามที่ไหนได้บ้างครับ
เข้ามาคุยกันได้เลยที่ bro dot game slash support หรือคุยกันใน Discord ก็ได้นะครับ